พี่โตไฟแช็กอยู่ไหนนี่
ไม่รู้อยู่ไหน
น่าจะอยู่ใต้โต๊ะละมั้ง
อยู่ ใต้โต๊ะหาดูดิหาดูใต้โต๊ะหรือ ใต้เก้า
เก้าอี้
อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ตรงโต๊ะก็ไม่เห็นนะ
พี่ก็หาทั้งวันเลยหาไม่เจอเลยนี่มันหายากมากเลย
ตรงนี้ก็ไม่เห็น
มีใครหยิบไปหรือเปล่า
ใต้ โทรศัพท์ก็ไม่เห็นก็ไม่รู้นะ
เออลองดูดิลองดูดิ
ตรงไหนวะ ตรงนี้ก็ไม่เห็น ตรงไหนวะ
หายากมากเลย
ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มี โอ้ตรงโทรทัศน์ก็ไม่เห็น
เจอไหม
ไม่เจอ เดี๋ยวอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ ไม่เห็นว่ะ ตรงนี้ก็ไม่เห็น นี่ไม่เห็น นี่ก็ไม่เห็น ไอ้ตรงนี้ก็ไม่เจออ๋ออยู่นี่
ไหน
โอ
โอ้้ยเอาแล้ว
อยู่กับผมให้นานๆก่อนเด้ออยู่จนกว่าจะแก๊สจะหมดเด้อสาธุโอ้ยอย่าให้มันหายไปเด้อให้หมดให้แก๊สมันหมดไปก่อน หาตั้งนานโอ้